สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบานะคะ ช่องฮักแฮงสไตล์นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเบามีมาแบ่งบอนสีนะคะ ก็ใครอยากจะได้บอนสีไปเริ่ม ปลูกช่วงฤดูฝนตอนนี้ก็เหมาะเลยนะคะ ฝนเริ่มมาแล้ว สามารถที่จะเก็บบอนสีไป ไปปลูกนะคะ ไปเลี้ยงสวยๆได้เลยในฤดูฝนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแรกกันเลยเนาะอันนี้ก็คือ อันนี้จะเป็นหน่อของ ปราสาทเพชรนะคะ ทุกคน ปราสาทเพชรนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นหน่อนะคะต้นนี้ ใครอยากได้นะคะเบาแบ่งที่สองร้อยบาทนะคะ ขอแจ้งค่าส่งนิดนึงนะคะ ค่าส่งเบาขอเป็นหกสิบบาทนะคะเหมาเหมาตลอดการเดินทางเลยนะคะสำหรับค่าส่งนะคะหกสิบบาทตลอดการเดินทางเลยนะคะ นี่ปราสาทเพชรต้นนี้น่าเลี้ยงมาก อันนี้เป็นหน่อนะคะ ป้ายมาแล้ว ไปไล่แดดดีๆ เขาจะให้ป้ายสีแดงเข้มๆนะคะ สวยมากสำหรับปราสาทเพชรเป็นไม้ฟอร์มประกวดนะคะ ต้นนี้แยกหน่อมาจากเดี๋ยวเราจะ search ภาพแม่เขาให้ดูนะคะ แยกหน่อมาจากแม่นี้เลย แม่นี้เลยนะคะ สวยมากนะคะทุกคน สองร้อยบาทนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าชูใจนะคะ เป็นบอนสีของเบาเองนะคะนำมาแบ่งทั้งหมดสี่ต้นนะคะ เป็นไม้ใหม่นะ ต้นนี้ให้ความด่างเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นต้นที่สี่ต้นสุดท้ายนะคะสำหรับการแบ่งปันในชุด บอนสีที่มีชื่อว่าชูใจนะคะ ใครอยากจะได้ต้นนี้ไปเลี้ยงนะคะ สวยๆหวานๆเลยนะคะ พื้นใบจะให้เป็น สีน้ำตาลนะคะ แก่ตัวไปจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ นี่ เข้มๆแล้วก็ให้ความด่างเป็นสีชมพูนะคะ หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วต้นนี้สวยมาก นะคะ เป็นต้นที่สี่นะคะ ต้นสุดท้ายนะคะสำหรับการแบ่งปันบอนสีที่มีชื่อว่าชูใจนะคะ ต้นนี้ ใครอยากจะได้นะคะเบาแบ่งที่สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่สี่นะคะ จะมี แค่สี่ท่านเท่านั้นนะคะที่ได้น้องชูใจไปเลี้ยงต้อนรับหน้าฝนนะคะฤดูฝนนะคะบอนสีเขาจะชอบมากๆทุกคนนะคะ นี่เริ่มมาเก็บกันได้เลยนะคะ โอเคผ่านไป มาดูนะคะ ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมณีนพรัตน์นะคะ นี่ มณีนพรัตน์นะคะ ด่างสวยๆเลย อันนี้จะเป็น มณีนพรัตน์จะเป็นไม้ด่างสีชมพูเหมือนกันนะคะ ชมพูเข้มๆเลยนะคะต้นนี้ ก็สองต้นนี้นะคะเราแบ่งที่ต้นละห้าสิบบาท ต้นละห้าสิบบาทนะคะ นี่ด่างสวยๆเลย เอาไปเลี้ยงนะคะ ไล่ฟอร์มหน้าฝนใหม่รับรองว่าสวยแน่ๆนะคะ สวยงามแน่นอนนะคะ อันนี้หลอดใหม่มาแล้ว สวยมากต้นโตแล้วนะคะ เอาไป up size กระถางได้เลยนะคะ ต้นละห้าสิบบาท มณีนพรัตน์นะคะ ก็มีหลายไซส์นะ อันนี้คือจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ไซส์เล็กไปหน่อยก็จะมีเหมือนกันนะคะ นี่ด่างสวยมาก มณีนพรัตน์ต้นละห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ ทุกคน ดูนะคะ แต่ละต้นด่างสวยๆเลย ใครอยากได้ต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้นะคะ ดูสวยมาก มณีนพรัตน์ ต้นละห้าสิบบาท มาเป็นกออย่างนี้ก็มีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ปลูกไปสองต้นนะคะ ก็ด่างทุกต้นเลย อันนี้จะต้นเล็กหน่อยนะคะ ต้นเล็กหน่อย แล้วแต่นะคะ ใครชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้ นี่ อันนี้ก็ด่างแบบ เขาเรียกอะไร ด่างวากิว ด่างกระจายกระจายนะคะ ทุกคน ด่างสวยมาก มณีนพรัตน์ต้นละห้าสิบบาทนะคะ นี่แต่ละต้นสวยมาก ต้นนี้ก็สวยนะคะ กระถางนี้ก็สวย มีสองต้นนะคะ ในหนึ่งกระถาง อันนี้ก็อาจจะเล็กหน่อยนะคะ ถ้าใครรับไปก็เอาไปแยกปลูกเอานะคะ เขาจะได้โตไวเนาะ นี่ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน ใครยังไม่มีเนาะ แล้วมาดูนะคะ ตรงนี้จะเป็น สาวสวนแตงนะคะ สาวสวนแตง สาวสวนแตงก็กระถางละห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ กระถางละห้าสิบบาทเหมือนกัน นี่จะให้ดูนะคะ มุมนี้ต้นโตๆสวยๆเลย อันนี้มาเป็นกอเลยทุกคน อันนี้ อ่ากลุ่มฝั่งนี้เบาเลี้ยงไว้นอกตู้นะ ดูความด่างนะคะ วากิวนะคะ สาวสวนแตงก็จะเป็น อ่า พอโตมาเขาจะให้ความด่างสีชมพูแล้วมีเม็ดเข้านะคะ แล้วก็จะมีความด่างมิ้นด้วยนะคะ ตอนนี้เขายังไม่โตนะคะ เขาก็จะให้ออกสีขาวนะคะ นี่ โตมาเขาจะให้เม็ดสีชมพูอย่างนี้นะคะ อันนี้ ก็กระถางละขอกระถางละหกสิบบาทนะคะ อันนี้มามาเป็นกอเลยนะทุกคน ดู หกสิบบาทนะคะ สาวสวนแตง อันนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ แข็งแรงมาก อันนี้ก็มีสองต้นในหนึ่งกระถางด่างสวยเหมือนกันนะคะ สาวสวนแตงกระถางละหกสิบบาท อันนี้ด่างวากิวนี่ค่ะ เริ่มมีเม็ด ชมพูเข้าแล้ว นี่สวยๆ อยากได้กระถางไหนก็ แคปหน้าจอได้เลย อันนี้ต้นนี้สวยมากทุกคน อันนี้ด่างสวยมาก จะแยกปลูกไว้ต้นเดียวนะคะ ในหนึ่งกระถาง ดูความด่างเขานะคะ ความด่างเขานี่สวยมาก อันนี้วากิวเลยนะคะ ด่างมาเป็นริ้วเลยนะคะ ทุกคน ริ้วๆเลย สวยมาก ด่างทุกใบนะคะ กระถางละหกสิบบาทนะคะ สำหรับสาวสวนแตง อันนี้ฝั่งนี้เขาจะเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ สวยมาก แข็งแรงด้วยนะคะ นี่อย่างต้นนี้อาจจะด่างน้อยหน่อยนะคะ ด่างน้อยหน่อยต้นนี้ อ่ามาให้ที่สี่สิบบาทนะคะ มีอยู่สองต้น สองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็มีต้นนี้นะคะเขาเป็น น้องชูใจแผลงใครอยากได้บ้างนะคะ ใครอยากได้บ้างน้องชูใจแผลงนะคะต้นนี้ ถ้าใครอยากได้เบาแบ่งที่มีอยู่ต้นเดียวนะคะมีอยู่ต้นเดียวเป็นน้องชูใจแผลงนะคะหน้าแผลงเลย ต้นนี้เบาแบ่งที่สองร้อยนะคะสองร้อยบาท ใครอยากได้ทักมาเลยนะคะ แอดไลน์มานะคะทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะใครอยากได้ต้นไหนนะคะสามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ มีบอนสีมาแบ่งทุกคนนะคะไว้เลี้ยงหน้าฝน ใครอยากจะได้บอนสีราคาน่ารักน่ารักนะคะบอนสีสวยๆกำลังตามหาต้นไหนกันอยู่นะคะก็ทักมาได้นะคะ สาวสวนแตงมณีนพรัตน์หรืออยากได้นอกเหนือจากนี้ก็ลองทักมาดูนะคะทองสยาม อะไรพวกนี้ก็มีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ